สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเช้านี้แม่ผมกำลังตัดกะเพรา ฝากกดไลค์กดแชร์อำนาจ เรืองไพศาลด้วยนะครับ เออในใบไม่ค่อยสวยไม่ต้องเอาก็ได้ไหม รีบเอาแต่ใบสวยๆพอ <coughs> รีบเอาแต่ใบงามๆเออ เยอะนะนี่แม่ แอะ นี่เยอะนะนี่ อืม ตัดมัดดูก่อน <coughs> โอ้รู้ว่าวันนี้วันอาทิตย์เนาะ
ก็วันอาทิตย์
อยู่ใส่หมูไม่บอกไม่บอกน้องแกละโอ้ไม่บอกลูกแก
ฮะ ปรับหน้าไปได้กี่สิ่งอ้อยซี่จะตรงไหน
เออก็นั่นแหละ
นี่ตะโกนอ้อยอัดอ้อย
ไอ้วัดมีก็ซื้อให้กิน
ไอ้เขียวก็สิ่งอ้อยซี่
แล้วก็
บางที่ตรงไหนบางที่ตรงโกนนี่ ปรับไอ้ทีนะ อืม ดูนะ
ดูเฉยๆแกพูดอะไรก็ช่างแกไป
อืม มันตะโกนอ้อยอัดเลยตรงนี้ มันสิ่งอ้อยซี่ตรงไหนเอ้ย โกนโนบีเนาะบางที่ตรงไหนเออ นี่ก็คือความ
แกไม่คิดไง
อืม
รู้ไหมเหมือนแก
นั่นสิมันตะโกนโลไอ้ซี่ตรงไหน
เวลาคิดอะไรก็ เหมือนอย่างกับ แกคิดอะไรนี่คือต้องได้กินน่ะ อยู่อะไรต้องได้กินอย่างงี้นะ
นี่สิ่งไอ้ซี่นาที่ไอ้
ตามความคิดแกไม่ทันเนาะ เหมือนอย่างกับทำนู่นทำนี่เออเพราะ อย่าเพิ่งทำ เวลาเป็นอะไรมามันยากไง จนว่าโอ้
โอนจริงก็โอนชงแล้วก็ตรงไหนตรงไหนที่เอออ่ะ
ว่ากินกินทุกเช้าเนาะอมตินอะไรเนาะ
เออ ทุกเช้าทุกเช้า แล้วก็โอ้ยที
ก็เลยเวลาแกกินข้าวไม่ได้ก็กินโอตินอย่างนี้แหละ
เออ เนี่ยมันโอเคก็ชงก็คือชงนะจ๊ะ
มันก็ใส่เป็นเพื่อนอย่างนั้นเลย
ฮะ
เหมือนใส่เป็นเพื่อนแล้วแม่จะใส่หายนี่ไม่อย่างนั้นเลย
โอ้ ไม่เหมาะมันด้วยเลย
อืม
ដាក់សើមតគូឯងទៅនេះសើមក៏សើមតក្តីអណាណោអណា
<laughs>
កូនរកអីស៊ីចំណៃក៏លើអញក៏ស្នុកកូនអីគឺ
มาเม เออมีก็ซื้อมาไว้กิน มันซื้อสับรถมาเนี่ยกินจนหมด
អា កូន លោកបៀតនៅបានស៊ីសុម៉ៃ
อืม
អាកូននៅឆ្ងាយយូរយូរគ្នាមកម្ដងនោះទេណាកូនឯងយ៉ាងកៃដួនចេះ
ทีนี้โมร้อยเนาะ
អឺ
จะง่ายพอง แต่การนู่แต่การนี่ อ้อยเธอยังหน้าเนาะ
កូនរកឲ្យស៊ីយ៉ាងណាក៏ស៊ីទៅ
อ้อยแต่เมียนซีแม่ ดิ้งใหญ่ยังนะ
ลูกบ่อยบ่อยหมดนี่
จ้าเมื่อยังตุ้ยเนาะ
เออ เอ้ยเกิดเองลืมช่วยลังคุยใส่ยังเทียดเลย เก คนกินโนรุ่นบ้านเลย จุดละหากินนากินแม่เลย เห็นก็พูดเนาะโลดเห็นพูดอีกก็ไปตะอูนไงกินจุ้ง อืม เองนี่คือมองที่มัวเอ้ยช่วยลองเจอกันเลย
เด็กประมาณไงจูมันเอาไหม
ถึงบูนไงก็บูนไงก็โตมา
เย่
เอออย่างนี้เออนะเออนะ
เฮ้ยลองลอบมัดเนาะ
ลองถึงแกไอ้ขวดไอ้คนนั้นขวดย้อนโอเองแก อ่ะที่กันไอ้ที่กัน
โอ้
อันนั้นค่ะมันทวนทวนก็เคลียร์เมียนกำลังโอ้ยเนาะ
แม่เมียนกำลังเนาะแม่ชื่อจะแก
เออเมียนกำลังเมียนกระแหงโอ้ยคน
อืม
บาปอัน บาปหนักนะเอาไอ้ ละอันละนึง มีแต่ขโมยแต่ชื่อเลย
โอ้เคยยาเตตาเนาะ
หมดก็ตะเด็กมือก็โตเลยมัดมัดพออาก็ตีเสียงพอมือก่อนก็บูนจะทม
คือยาเตตาเนาะ ตัวตัวเงยเลย
อืม
อันตัวเด้อ
เอ็งเอ้ยละอันละนึงเนี่ยมือ
เออ
มันจึงแค่อันเดินรังมาก็ไอ้ขวดยานเอาเอง
พระแม่ให้เตอ
บางทีแก้มันสนามของเขา มันเรากี่โกรธมุยเออเองก็สู้โยกบาแล้วชวนรุ่นน้องเมื่อกำลัง
เก็บ
บอกนี่ นี่เด็กหนุ่มดักวันไอ้หนุ่ม อ่า
เด็กซอยติด
เออ เอ็งเอ๊ะอ่ะอันโตสกุลโตโตยัยยัยจะได้หนุ่มดักบอลตาลูกตา จนุกหน้าจนุกในที่นี่ มานะออก
ซอยจินู้น
บอกเกิดเดี๋ยวบานเกลือนเกิดไม่ปลาปลานุ่มเกลือน เกิดจะเองเกิด
โอ้
เนี่ยนั่นเลยนะขนาดนั้นคิดมันเป็นจับกันเนี่ย
อายุหลังสำเนียงไอ้เนาะ
โน่ เกิดมาที่เธอละเต้
ลองปรับแม่เด้อ
ฮะ
ลองปรับแม่เด้อโอ้ ไอ้ตัวรู้ก็เออคลายติด มันสริวติดไอ้แต่น้องนู่น เนาะเออ
โอนทีนี้จึงมาอ้อยชี้ตรงไหนจะได้จะได้คล้ายความเด้งเด็กเนี้ยกูเนี่ยนะ
บอกอีใครนู้
ไปทางโกน เออ
เกิดเกิดมันเกิดเนาะ
อืม เธอจะบ้าน
บอกอีใคร
ที่มาอ้อยชี้ ก็กุกนายสี เองค่ะให้กินไปลูกเอ้ย นั่นไม่บาปโด
เออแต่นายมีกันนายก็ซื้อให้กินเออมีตังก็ซื้อให้กินเนาะขายของอะไรก็
ไอ้คนไอ้กิน มันไม่บาปโด เรื่องค่ะ เรื่องที่ลูกที่เดินถ้าถือบนเอ้ยถือไอ้เอ้ยเชิญเอ้ยเชิญน้องไปเสียหายถือบนเอ้ยแม่เอ้ยโอ
ก็ซื้อให้กินไม่ใช่เออขายผักได้ส่งผักได้ก็มา
เออ เออก็ทูนางเอ้ยตาที่กินละไม้โอ้โทรไปบอกเนี่ยนั่งดูไป ก็กินเออกินองุ่นแบ่งเอาคนที่ชี้ว่าแบ่งนี่ไม่เลี้ยงทุกหน่วย เออที่หิวที่หิวผลไม้ ที่สบายก็บายที่ตา
ปรับแม่ไหม อืม
ไอ้มันใจ
โอเคแกบอกแม่ไว้แล้ว
เออที่ตาที่สบายก็บาย ก็ กินอังกินมันอังใส่กรอบเอ้ยของใจใส่กรอบ
มันอังเนาะ
เออ
อังนั่นก็ นั่นก็ติงหมอโอ้ยออยซีเนาะ คลิปหน้าผมฝากคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ
เออนั่นยุ่งสมองคนที่แม่เด้ง
คลิปหน้าผมจะถ่ายดูใหม่
แม่จังเอาคนที่เจริญ
กดไลค์กดแชร์
ที่คือมันตัวของที่เจริญมันเจริญ
ช่อง อำนาจเรืองไพศาล อาจผักสด ขอขอบคุณครับ